ทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตดเด้อพี่น้องเด้อวันนี้บ่าวโตดก็เดินทางมา วัดถ้ำเจียเด้อพี่น้องมาขอพรเนาะมาปล่อยสัตว์พี่น้องมาปล่อยปล่อยเอี่ยนเนาะอ๋อคนขายหลายเลยพี่น้องขายคือกันเลยเนาะขายยังไงนี่
โอ้ยอันนั้นลูก
อืม
ถ้าผมแบ่งแบบนี้สิบห้าลูกเกินห้าสิบ
แบบนี้สิบ
พญานาคน้อยหาสามสิบห้าพันโอ้ยมีเอียนมีปลาลูก
คู่เท่าได้นี่ขายไปได้นี่
ปลานี่เก้าตัวนี่สามสิบลูก
เก้าตัวสามสิบบ่
โดยเอียนนั้นเก้าตัวละห้าสิบ
เก้าตัวสามสิบเท่าได้ก็อันนี้ฮะ
ห้าสิบลูกเก้าตัว
โอ้ตายนำบ่จักนี่
บ่บ่บ่ตายแม่นคือนั่นน่ะซื่อๆ
เหงาเลย อืมห้าสิบบ่นี่
โดย
โอ้ห้าสิบพันกับร้อยบาทเด้อพี่น้องมีจักโตก็
เออ มีเก้า
เก้าโต
จับเพิ่นก็เต้นดองๆลูก
มีมีใบนะบ่ใบเวลาเฮาเฮาสิ
แม่นมีอะไรมีมีมีลูกมีเด้
เวลาเฮาสิปล่อยมันน่ะเราต้องใส่ใบนี้เด้อพี่น้อง
โดยโดยโดย โดยไปปล่อยสัตว์
ใบปล่อยสัตว์เพราะว่าท้องบ่เป็นเด้อพี่น้อง
ลูกอธิษฐานเอา
เอาเอานั่น
โดยเอาเอียนกับตัวเนาะลูกเนาะ
อ่า
โดยเอาตัวใหญ่ๆนี่ลูกงาม
มีธูปนำบ่ต้องมีธูปเด้อเนาะ
มีมีมีลูกถูกแม่กระแทมให้
แถมบ่
โดยแทม
อ่ะขอบใจเด้อ
โดย
อืมอันนี้เด้อซะไปได้เกาคายไปได้นี่
หาพันกีบ
หาพันกีบพี่น้องไปจักสี่ถุงเด้อพี่น้องเกลือปลา
ปล่อยเปิดโชคการงานการเงินได้ปล่อยเอียน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะนมาส่งเด้อ
โดยโดย
โอ้ยกับไผก็บ่มีบัดนี้เนาะ
ก็ไฟแม่มีให้ยืมลูก
อ่าคนมาหลายอยู่บ่แม่มื้อ
ก็มือร้ายมือหน่อยลูกมากับเมื่อมาแล้วก็เมื่อแม่น
มื้อหลายมื้อน้อยบ่ มาแล้วก็เมื่อเนาะ
สไลด์เพิ่นมาแล้วเพิ่นเมื่อ
อ๋อ
แล้วมันสิแถมให้เป็นห่อแล้วลูกตัวนี้อันนั้นเพิ่น
ทางประเทศใหม่เนาะตอนนั้นยังบ่ได้เออพี่น้องมันเฮ็ดใหม่หลายทางไปวัดเนาะอ่า
ตัวนี้ห้าสิบ
ห้าสิบเนาะ
ตัวนี้เศร้าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
โดย
สิบพันเนาะบ่แพงปานใดพี่น้อง ปล่อยเอียนเก้าตัวเด้อพี่น้อง
ก็ดู
มีแต่กินปล่อยน้ำแล้ว
การงานการเงินราบรื่นนะลูก
<laughs> อ่า
ได้
มีแต่กินเนาะปล่อยน้ำแน่ <laughs> ทำบุญเนี่ยพี่น้องเลย
โดย
อ่า
รับได้ไหม
ได้อยู่ เนาะเดี๋ยวลงไปพุ่น นานที่เด้อพี่น้องมาตัวสีมาวัดนี่เนาะ ปกติก็บ่ได้สู่มาเลย ทางประเทศใหม่เด้อพี่น้องตะกี้ มายากยากพี่น้องมีแต่ขี้ตมเนาะ นี่เป็นทะ ปูทางใหม่เลย ขายอยากมันเหมือนกันเด้อพี่น้อง มีแต่เอี่ยนกับปลาเด้อพี่น้องปลาดุก ปลาดุก อ่าพี่น้องเอาปล่อยอีน้องนี่เด้อพี่น้อง ส่วนมากมาแต่ละเทื่อเพิ่นให้ปล่อยแต่น้องหลุมนี่ คนบ่มาหลายปานใดพี่น้อง ปลานี่แม่น ปล่อยอยู่พู้นเด้อพี่น้องเออหัวอาหารปลานี่แม่นไปเกลืออยู่พู้นเนาะ นานๆทีจะมาทำบุญวัดนี่เด้อพี่น้อง อ่าคนมาบ่อยากหลายปานใดเนาะมื้อหลายมื้อบ่หลายเด้อพี่น้อง ทำเจีย แหละจักดอกวะ อยากลืมเลยเด้อพี่น้องเอ้ย สี่ดอกเนาะเออสี่ดอกสี่ดอก ในใต้สี่ดอกเด้อพี่น้อง อ่ะวางห่มนี่ แดดหลายเดียวนอกเลยเนาะพี่น้องเลยเด้อพี่น้อง ก็มีหยังแนวอุปกรณ์พี่น้องก็ มีธูปเด้อพี่น้องเพิ่น แถมมาให้นำ สี่ดอกเนาะเข้าใต้เนาะ ใต้สี่ดอกเลยพี่น้อง อ่ะน้องอธิษฐานก่อน เออ เดี๋ยว ปักลงพื้นแล้วก็ อ่านเด้อพี่น้องตามที่เพิ่นบอกมาเบิ่ง ข้าพเจ้าชื่อ โตเนาะ วันเดือนปีเกิด อายุสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดปีเด้อพี่น้อง เพื่อ อุทิศส่วนกุศลแก่เจ้ากรรมนายเวรและสัตว์ ตูหมู่มารทั้งหลายขอให้สัตว์ ที่ปล่อย จงนำเอาสัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเขียดจังไร ออกไปจากโตข้าพเจ้าโดยหมดและขอ ธรณีพระอินทร์ ยมบาลท้าว จตุโลกบาลทั้งสี่และเทพ เทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับทราบใน กุศล เจตนาของข้าพเจ้าและจง เป็นสักขีพยานจงปกปักรักษาข้าพเจ้าที่ปล่อย ขอให้ ปล่อยให้ปลอดภัยไปจนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจแห่งบุญ ในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้พบ ความมั่งมี ผาสุกมีสุขภาพแข็งแรง สมหวังดัง มโนหมายประสบความสำเร็จในหน้า ในการดำรงชีวิต พบแต่ความ สุขความเจริญขอให้ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุสามครั้งเลยพี่น้อง เปียกหมดเลย อ่ะ ปล่อยเลยเด้อพี่น้อง เอา จงไปสู่ อิสรภาพ ไป อะไรบ่แม่นตัวตายนำก็มีบ่นี่ <laughs> เหี้ยนี่ครับ โอ้ย เกะกะพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเดี๋ยวปลากันพี่น้อง พี่ไหนเนาะว้า ลืมเลย ลืมเลยพี่น้องเลย โอ้พี่น้องอยู่ ที่ใช้ปลาลายมาเลยวะ อืมบางนี่เด้อพี่น้องปลาลาย ปลาครับเลยวะ เฮ้ยผู้พี่น้องเบิ่ง พี่ปลาครับอยู่พี่เด้อพี่น้อง
เอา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 
อืม มาล่ะจับกล้องให้อ้ายได้ไหมอันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจับให้อ้ายเดี๋ยวนี้ได้
จับมันน่ะ
เอาไว้เดี๋ยวสิก็ได้ โอเค
มือกล้องมือกล้อง
เกลือปลาพี่น้องเลย มาใครที่เกลือนี่อยากเกลือมามาเกลือปลา
ไปได้ไหม
เอา
อู้ใจดีเฮ้ย
เป็นหน้าอยู่ป่ะนี่
เล่นอยู่
เห็นอยู่ป่ะ
เกลือมาเกลือกู
มาใครอยากเกลือปลา คนผมมาหลายนั่นแหละเนาะ
อืม
อ๋อมีตัวใหญ่เนาะ
โอ้โห โอ้ โหโอ้โหอ่ะ มีปลาทุกไง
เนาะ
อย่างน้ำเน้นอยู่เนาะเราทุกตัวอาหาร
อืม เอา เกลือปลาพี่น้องเลย
เอาไป ไปเกลือไปเกลือเนาะ คือ
อ๋อ
ปลาท้าจะขึ้นมาเนาะ
มีปลาคาน้ำบ่เนี่ย
ปลา
มี
ปลาอ่อง จ้างมันขึ้นมาเห็นเนาะ
โอ้ยตัวนี้
เสียเทียมมือก่อนสีเทียม เห็นดาวไอ้เกลือเด้ โอ้โหดูมันไป
โอ้ปลา เต็มพี่น้องปลา โอ้ยผู้ อยู่ผู้ มันแบ่งกันเด้อพี่น้อง วัดถ้ำเจียพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบ ขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องในรายการ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งกันเป็นกำลังใจพี่น้องเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาใหม่เนาะ อ่ะลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี